คนท่งมาแล้ว
สวัสดีครับมาพบมาพ้อกันเลยล่ะครับคนท่งครับผม มาอัปเดตสถานการณ์ครับพายุเข้า พายุเข้ามื้อแรกนะครับ เขางามๆก็เริ่มล่มนะครับเขา บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน คือสิเป็นจั่งซี้เบิดมื้อครับ เป็นแบบนี้เบิดมื้อ ครับ อยู่กลางทุ่งมหาสารคามเฮาเลยล่ะ บรรยากาศ ครับควายก็อยู่พุ่น ตัวหนึ่งก็อยู่พี่ครับ กินคนละหม่อง หากินกินหากิน บ่แดดดอกวันนี้มันมีแดดเป็นได้กินยาดีดอก นี่เขาวิเตียครับ ใกล้แล้วครับใกล้จะได้เกี่ยว ไม่ไหวนี่แหละครับ ปีกายก็เกี่ยว มาตาก ทั้งฟ้าทั้งลมทั้งฝนเที่ยวเก็บเที่ยวกู้ ปีนี้บ้านได้เกี่ยวครับปีนี้ เกี่ยวซ่าจักหน่อย เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนก่อน เป็นว่าพายุเข้า วันที่ มื้อนี้ฮอดวันที่เก้าครับเจ็ดถึงเก้าสามวัน ครับบรรยากาศทุ่งนาทุ่งไฮ่ทุ่งนาอยู่ทงอยู่ทานี่แหละครับผม ถ่ายบรรยากาศ ให้เบิ่ง นี่แหละครับ บ้านเฮากะซ้ำนี่แหละครับผม นี่ ฝนก็ลิ้นอยู่ครับนี่ ลิ้นไปปล่อยนี่ครับ มื้อเช้านี่แห้ง ตอนเช้าฮอดเที่ยงนี่แห้งครับ นี่ จังน้อยสิได้ย่างเข้าห้องมีละคำตกแห้ง อ้าวหนูดี มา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  ไปหากินน้ำหมูไป ไปจับหน่อยจับหน่อย มามาจับหน่อยเร็ว จับหน่อยนะ ให้จับบ่ไม่ให้จับ ไม่มันจะได้ผูกควายอีกเลย มาอีกแล้วฝนครับ เบิ่งเพิ่นเข้าเพิ่นทำงานครับลมหมุนปุ้ย ทั้งลมทั้งฝน ผมกับหมุนปุ้ยกันครับ ติดเกี่ยวไว้ไว้นี่แหละมามา ไปลงไปหากินนะ แดดว่าออกก็ตั้งใจกินนะ นี่หนูดีครับผม คาดว่าเร็วๆนี่แหละครับผมบอกก่อนปีใหม่กำลังปีใหม่แหละครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วนี่ กำลังแล้ว ท้องกับปุงไงแล้วละ ได้แปดเดือนแล้วครับ หนูดี ผสม ลูกไส้ของเก่าเจริญครับ ออกมาเนี่ยก็จะเป็นเหลนเก่าเจริญ เขากับงามอะไรครับหญ้าหลายหลาย หญ้าหลายปีนี่ ตอนนี้กับฝนปล่อยๆครับผมไทยเนี่ยคุณ ทางห้วย ทางฝนคือสีแห้งเลยหนาตึบ กำลังแห้ง เพิ่นเขาเพิ่นเมื่อวานตั้งงามงาม เพิ่นก็ว่าสิเกี่ยวเมื่อวานนะครับ เพิ่นว่าพายุเข้าก็เลยไว้เอาไว้ก่อนนั่นน้ำโหงนะ นะครับ เออเมื่อวานมันมีน้ำดิเมื่อวานนี่ นี่ครับ เมื่อวานมันมีน้ำดิ นี่ น้ำมันนี่นี่บกแล้วครับ มันนี่น้ำ มีน้ำเสย บางนี้หาปลาขวดแล้วนี่บางนี้ ตรงนี้ ต้อง หลังพายุเสร็จเนี่ยต้องทา น้ำบกเขาจะได้เกี่ยวคือรถเกี่ยวพฤศจิกาลงมาละ อันนี้เขาเจ้าครับ เขาเจ้ากลาง เมื่อวานตั้งงามงามเมื่อนี้พายุเขาล่ม อะไรนานาดบ่เป็นทายเป็นทางครับ บรรยากาศก็ดีดีไปแต่นอนนะครับ นอนเว้นเบิดมือคือ เขาท่าอยู่มันนี่ ฝนตก พายุเข้าสามมือสิเป็นยังไงเนาะ วันนี้เป็นมือแรกครับ ที่พายุเข้า ประเทศไทย ก็มีเก้าจังหวัดที่เพิ่นว่านะครับ มหาสารคามครับ มีหนึ่งในนั้น ก็ประมาณนี้แหละครับผมบรรยากาศมื้อนี้ บรรยากาศของพายุเข้ามื้อแรก เอาก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยครับสวัสดีครับผม